หมีเมื่อเช้ากูออกไปข้างนอกกับพ่อกูมาเว้ย
อืม
เฮ้ยฟังดิเมื่อเช้ากูออกไปข้างนอกกับพ่อแม่กูมาเว้ยพาพ่อกูไปบริจาคไตแต่แม่งโคตรซวยเลยไอ้เหี้ย
เออ
พอกูออกไปปากซอยเว้ยแม่งเสือกซ่อมท่อเว้ยไอ้ห่าไปไม่ได้พวกเอากลวยมาตั้งไว้เต็มเลย
กลวยอะไร
ฮะ
เราบอกว่ากลวยอะไรเพื่อนใช้กลวยสีส้มๆหรือเปล่า
เออเออสีส้มๆใช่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 คราวนี้แม่กูโทรมาพอดีเขาบอกว่าให้รอก่อนเขาจะไปด้วยจะได้ไปช่วยกันดูแลกูกับพ่อกูเลยยังไม่ได้ไป
เดี๋ยวล่อแม่ง
อะไรนะ
เราบอกว่าล่อแม่รอแม่ก่อนนะดีแล้วนายควรจะไปกันเป็นครอบครัวนะเพื่อน
เออเออเออแต่กูก็คิดเหมือนมึงอ่ะแต่พ่อกูบอกว่าให้ไปเลยไม่ต้องรอ
น้ำคาญเว้ย
ฮะ
เราบอกว่าสำคัญเว้ยสำคัญน่ะนายก็ต้องรอแม่มาก่อนจะไปเลยได้ไงไปกันเป็นครอบครัวแหละดีแล้ว
อ๋อเออหูกูนี่แม่งแปลกๆไว้ช่วงนี้
ก็คงงั้นนะ
นั่นแหละเว้ยสุดท้ายแม่กูมาพอดีกูเลยออกไปบริจาคไตกันเกือบค่ำ
พ่องตาย
มึงพูดอะไรนะ
เราบอกว่าพ่อมีไตเหรอพ่อนายมีไตเหรอจะไปบริจาค
พ่อมีไต <laughs> แม่ไอ้สัตว์พ่อมีไตพ่อใครเขามีไตกันทั้งนั้นแหละมึงหลอกด่ากูอยู่มึงคิดว่ากู